มาทำลาบไส้กรอกกันค่ะวันนี้ ช่วงนี้อยากทานเมนูแซ่บๆแต่ตลาดปิดหมดเลย เอาไส้กรอกที่บ้านมาทำทานรับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ มาซอยผักชีฝรั่งกันก่อนเลย เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ตามด้วยหอมแดงนำมาซอยเช่นกันนะคะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยไส้กรอก ลวกให้ไส้กรอกของเราเนี่ยสุก และยกลงนำพักไว้ก่อนนะคะ บีบน้ำปลาลงไป น้ำกระเทียมดอง ข้าวคั่ว ผงชูรส พริกป่น มะนาวบีบได้เลยค่ะ บีบใส่ให้จี๊ดจ๊าดเลย ต่อไปน้ำตาลทราย คนต่อได้เลยนะคะ คนจนเข้ากันดี ต่อด้วยไส้กรอกที่ลวกไว้ หอมแดงซอย ผักชีฝรั่งซอย คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะ เอาให้เข้ากันดีเลย จากสีเนี้ยคือแซ่บมาก เมื่อเสร็จแล้วตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตักเสิร์ฟให้เต็มแซ่บมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูลาบไส้กรอก เมนูง่ายๆทำทานกันได้ ไม่ว่ามื้อไหนก็ดีนะคะสำหรับเมนูนี้
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ